สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ H B R Channel นะ วันนี้ผมจะมาเล่น H วัน Z วัน นะฮะ เพราะว่าเล่นไออัน test ก่อนนะฮะ เพราะว่าผมยังเล่นไม่เป็นเลย ต้องทดลองสักหน่อย โอเค เริ่มเลย เกมนี้หาซื้อได้ใน Steam นะฮะ ราคาประมาณ สองร้อยหรือสามร้อยผมจำไม่ได้ ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมัน ค้างนะเมื่อกี้โทรมาแล้ว เอาเฮ้ย ทำไมไม่ ไม่มีตัววะเนี่ย โหลดอยู่ใช่ไหมเนี่ย เออ มาละ เออ ลงไหนดีเนี่ย เฮ้ย ใครวะนั่น เห็นไหมครับ นั่นอะลงรวดเร็ว ลงอยู่ข้างบน คือลงข้างบนเราลงไม่ได้นะ ยกเว้นถ้ามีบันได โอ้ย ชิบหาย โอ้ ไม่เป็นไร มองก่อน ปืน หมวกกันน็อก ขวานนี่ไปจามก่อน ไล่หวดนะ ของเต็ม ทีคิง ไม่เอาไม่ได้ ช่างมัน เฮ้ย มาเล่นเล่นนะฮะ เอ๊ะ ยิงใครได้หรือเปล่าเนี่ย เออ เดี๋ยวเจอปืนเดี๋ยวผมเปลี่ยนนะ อันนี้ถือไปก่อน เออ ไม่มีใครตอนนี้ หืม ขึ้นไปคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอ้ย โม่เลยลูกโม่เออ เฮ้ยระเบิดเก็บไปก่อน เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแป๊บๆนะ แต่ว่า มันโหลดอะไรยังไม่เสร็จหรือเปล่า เห็นอะไรไหมครับ นั่นน่ะ เอาเอา เอา เดี๋ยว มันเห็นผมแล้วโอ้ ชิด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  โอ้ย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  ชิบหายชิบหายเลือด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  โดนแน่แน่โดนแน่แน่ เฮ้ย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 โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา no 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 มันแหลกๆวะ ผมคิดว่าผมโดนยิงแล้วเนี่ยถ้ามันแหลกแบบเนี้ยหรือมันแหลกวะ ถ้ามันกำลังแหลกก็ยิงแม่ง อ่า มันตาย เฮ้ยใครวะ เอ๊ะ ลาก่อน fuck you bitch เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นั่นมันมีปืนด้วยเหรอโอ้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 หมอบก่อนหมอบก่อน ยาก็ไม่เหลือเลยเนี่ย ต้องการผ้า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  ฉีกฉีกฉีก ผ้าก่อน มันคราฟยังไงเมื่อกี้ มันมันคราฟไม่ได้อะ หายแล้ว เข้าไปหาของก่อน อยู่นี้ต่อไปคงตายเนี่ย เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล เอ้ย เดี๋ยวเลย โอ้ยมันเห็นมันเห็น มันเห็นแน่ๆโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ยเป่าผมกระเด็นเลยเมื่อกี้เห็นไหม โอ้โห ก็ มาเล่น H วัน ลองสักตานะฮะ โอเคเดี๋ยว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เดี๋ยว ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ซับแนลด้วย